สวัสดีครับ ผมช่างฟุกร้าน WEpro autoshop เชียงใหม่นะครับรีวิวการใช้งานจอ Android พร้อมกล้องรอบคันครับ คันนี้ติดตั้งใน Fortuner สเปค RAM 2 ROM 32 นะครับ อันนี้ตัวกล้องรอบคันครับลูกค้า สามารถเลือกภาพ อันนี้ดูด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ โดยในแต่ละมุมเนี่ย เราก็เลือกภาพให้เป็น 2 มิติหรือ 3 มิติได้ครับ นะครับ เลือกได้เลย หรือจะดูบรรยากาศรอบคันก็กดดูได้เลยครับ เลื่อนดูได้เลยนี่ครับ ตัวกล้องรอบคันนี้จะเป็นกล้องบันทึกรอบคันด้วยนะครับกดเข้าไปดูนะครับ จะดูทั้งกล้องเนี่ย4ตัวนะครับเลือกดูทีละตัวก็ได้เนี่ยครับ กล้องเป็นเลนส์โซนี่นะครับ คมชัดชัดมากครับเรื่องความชัดนี่ไม่ต้องห่วงเลย control พวงมาลัยรถก็ใช้ได้ปกตินะครับใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็มีพิเศษก็คือตัวโหมดนี้ผมปรับให้เป็นกดปุ๊บตัดเป็นภาพกล้องรอบคันนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะตัดกล้องก็จะตัดเป็นกล้องถอยให้ ถ้าอยากได้ภาพใหญ่ก็กดแตะ2ทีครับ ก็จะเป็นภาพใหญ่ให้ตัวนี้ราคาพร้อมติดตั้งนะครับ 13,900 บาทครับ สเปค RAM 2 ROM 32พร้อมกล้องรอบคันนะครับ ถ้าสนใจสินค้าไงก็ทักมาทางเพจได้เลยครับ สวัสดีครับ